สวัสดีครับพี่น้องนะครับ เพื่อนๆนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ลงท่งลงท่านะครับ ลงท่งลงท่า หาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ เกี่ยวน้ำนะครับ เป็นฤดูเขาเกี่ยวข้าวล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าวนะครับ ร้านตัดผมก็หยุดก่อนนะครับ การเกี่ยวข้าวครับ เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับ ของชาวนาเฮานะครับ กิจกรรม คันบ่เฮ็ดช่วงนี้ครับ ผลผลิตมันก็สิเสียหายนะครับ อย่างเช่น ถืกฝนน้ำท่วม โดยเฉพาะผมนี่ก็มาเกี่ยวนะครับ เพราะว่าหม่องใดที่น้ำท่วมหลายๆนะครับ เกี่ยวถ่ารถนะครับ คือรอตอนเฮาถ่ารถมาเกี่ยวนะครับ หามาเกี่ยวมือก่อนนะครับ เกี่ยวหม่องใดที่น้ำลึกๆ น้ำหลายๆนะครับ เกี่ยวไว้นะครับ โดยเฉพาะแปลงนี้นะครับ มันลึกกว่าเพื่อน ลึกกว่าหมู่นะครับ ก็เลยมานะครับ มาเกี่ยวนะครับ อีหยังนี่นะครับ อีหยังนี่ แมงบงบ่ครับ นะครับ แปลงนี้นะครับ แปลงนี้ลึกกว่าหมู่นะครับ ก็เลยมาเกี่ยวนะครับ เกี่ยวรอรถนะครับ พี่น้องเอ้ยนะครับ ชาวไร่ชาวนาเฮาจังซี่แหละครับ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินนะครับ <laughs> เป็นฤดูเก็บเกี่ยวก็ต้องมาเกี่ยวนะครับ นะครับ ก็มีลำบากแน่นะครับ เรื่องชาวไร่ชาวนานะครับ ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดไว้กินนะครับ เกี่ยวไปนะครับ แล้วก็ที่ผมเกี่ยวนี่ก็หม่องนี้เป็นหม่องลึกแฮงนะครับ ผมสิได้ปล่อยน้ำจากส่วนบนครับ มาลงใส่นี่ไว้ มา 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 พี่น้องมาซอยกัน ซอยกันนะครับ แล้วก็หม่องนี้นะ เป็นหม่องที่ผมเลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงปลา ผมก็บ่อยากให้รถเกี่ยวข้าวนั้นลงนะครับ บ่อยากให้รถเกี่ยวข้าวเขาลงนะครับ เพราะว่าคันลงแล้ว มันสิปลานะ มันสิย้านว่ามันเหยียบปลานะครับ ถึงผมสิขุดคลองไว้ด้านข้างแล้วนะ เป็นคลองน้อยๆนะครับ คลองคล้ายๆคลองไส้ไก่นะครับ แต่ผมก็ยังย้านว่ารถสิเหยียบนะปลาครับ เพราะว่าน้ำมันก็บกแน่นะครับ ยังน้อยๆนะครับ ยามมันก็ ปลานี่มันก็แล่นอยู่นำป่าข้าวนี่ครับ แต่ว่ามันน้อยมันหลายส่ำใดก็บ่ฮู้นะ เป็นปลาเลี้ยงนะครับ เลี้ยงออกจากสระนะครับ จากสระบ่อปลานะครับ บ่อปลาใหญ่อยู่ฝั่งพู้นนะครับ ด้านหลังผมนั่นละนะครับ ปล่อยปลาลงงานนา ลงแปลงนานำ แล้วก็ลงสระนำ ตัวใดที่เขาบ่ทันได้ลงแปลง ลงสระ ผมก็ให้มันลงคลองน้อยใส่ไก่ก่อนนะครับ ก็เลยมาเกี่ยวรอรถเกี่ยวข้าวมานะครับ เพราะหม่องใดที่เฮาเกี่ยวแล้วเขาก็บ่ลง เพราะว่าผมบ่อยากให้ลงหม่องมีน้ำนะครับ หม่องมีน้ำมันเผื่อมันมีปลา เผื่อไว้เขาใหญ่ลงสระนะครับ ก็เอาไว้แต่หม่องโคกๆ ที่น้ำบ่ถึงนะครับ ให้เขาลงเกี่ยวไป ก็แค่แปลงเดียวครับหม่องนี้นะครับ ก็แปลงฝั่งพุ้นอีกสระหนึ่ง ผมก็เกี่ยวแล้วหมดแล้วนะครับ โดยการเกี่ยวมือนะครับพี่น้องนะ นะครับ ครับพี่น้องก็เห็นเนาะนะ ชาวไร่ชาวนาเฮาก็อาจจะมีความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับ คลายระบายเครียดอีกแบบหนึ่งนะครับ เฮ็ดไปตามภาษาเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ลามาสักมื้อหนึ่งนะครับ มื้อนี้นะครับ ลามามื้อหนึ่ง มาฟ้าวเกี่ยวออกนะครับ แดดแฮง พอเกี่ยวนะครับ แดดอีก เกิดพายุมาครับ ช่วงนี้พายุมา เพิ่นว่าพายุอีหยังผมก็บ่ฮู้นะ บ่ได้ติดตามข่าว ฮู้แต่ว่ามีพายุนะครับ ต่างคนก็ต่างฟ้าวเกี่ยว ผู้ตากข้าวติครับ เป็นตาเหลือตนนะข้าวเจ้าเนาะ ข้าวเจ้าตากเดี๋ยวก็หุบหอบ เดี๋ยวก็ปิดผ้าสแลนเต็นท์ปิดไว้ เดี๋ยวก็แดดมา เดี๋ยวก็เอาออก พื้อออกนะครับ ก็ตากกันนะครับ ก็ลำบากพอสมควรนะครับ <laughs> ก็เป็นแบบนี้แหละครับ วิถีบ้านๆ วิถีชาวนาเฮาก็เฮ็ดข้าวไว้กินพี่น้อง เฮ็ดไว้กินพี่น้อง พอได้กินนะครับ ครับ แปลงนี้ก็มีทั้งข้าวนก ข้าวบ่นกนะฮะ ก็ว่าข้าวนกก็บ่หลายนะครับ ก็บ่คือแปลงนา แปลงอื่นนะครับ แปลงนี้ก็พอได้อยู่ พอได้อยู่ ถือว่าพอได้กินนะครับ เลยมาเกี่ยวนะครับ ตอนเช้าผมก็สิมาแบบนี้ แต่มื้อนี้มาหมดทั้งวันนะครับ มาทั้งวันเลยนะครับ มาทั้งวันมื้อนี้ เอาพี่น้องเนาะ แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมทำงานก่อน เดี๋ยวจึงค่อยคุยกันเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ